สวัสดีฮะอยู่กับเรา MIP HOUSE นั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่ที่โรงเรียนกัน วันนี้เราจะมาซ้อมวิทย์ Science show เนาะก็จะมีเพื่อนสองคนแล้วก็มีครูสองคนหรือหนึ่งคนเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยกัน
เมื่อเช้านะคะ ตอนแนะนำตัวอย่าลืมพวกเรามาจากโรงเรียน
มาแล้ว ไอติน
พูดออกเลย
กู
เพิ่มแค่นี้
แล้วก็
เพราะว่าน้องชม
คุณมินานั่นเอง
เธอ
แล้วก็เราคุณครูอีกสองคนนะจ๊ะ
ว่าไง ว่าอย่างไรเด็กๆ
ได้แล้ว
ไดมอนด์ลง YouTube ป่ะเนี่ย
ใช่แล
อ๋อ้มีช่อง YouTube ด้วยเหรอ
ว
ใช่ไดมอนด์ชื่อช่องว่า
มี MIP HOUSE
นี่เขา
คุณครูก็รู้
เดี๋ยวไปกดสับตะไคร้ให้
ครูต้องเอาตะไคร้ไปด้วยนะ ครูต้องเอาอีโต้มาสับด้วย
ส่งเข้ามาในห้อง
เอามาอีกอันนึงได้ไหม
อุ้ยเห็นด้วย โอ้โห
เธอเอานี้มาอีกอันนึงให้หน่อยทำลาวาไง
เดี๋ยวจะจับเวลาให้พลางๆนะคะ
เอาส่งใจครู
เออ ไม่ เอา
เอาเพลง
แก้วแบบเนี้ย
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้
หมดมีแต่บีเกอร์ใหญ่
ครูคะมันมีแก้วแบบนี้ให้หนูอีกอันหนึ่งไหมคะ
มีบีเกอร์มีบีเกอร์ขนาดนั้นมีหามาดูสิลูกแบบนั้นมันจะมีอยู่5ใบ ทั้งห้องเรามีแค่5ใบ
เฮ้ย
ครูก็เลยจำแน่นๆเพราะมันมี5กลุ่มก็มี5ใบพอดีพอดี
เธอ ตอนอันน้ำส้มสายชูเท่าไหร่นะ
น้ำส้มสายชู
100ก็ใส่แค่50
มันต้องหารครึ่งใช่ไหม
ใช่หารสอง
แหมเธออยู่ห้องนี้ฉันอยู่ห้องนี้
อันนี้เราจะเติมน้ำส้มเพิ่มเหรอคะหรือยังไง
เปล่าค่ะหนูเอาที่เตรียมไว้ไปใส่คุณครูไปแล้ว
อันนี้เธอใส่
อ๋อ
50หรอ
อันนี้ก็อันนี้ไงที่ครูจะเท
มันมีสีแล้วไง
ก็นี่ไงที่จะเท
ไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นเพราะฉะนั้นจะมีแค่อยู่2อย่างใส่ผงวิเศษ
เทในนี้ นั่น
แล้วก็อะไรคะ
น้ำยาพิเศษ
ของเหลววิเศษ
ของเหลวพิเศษ
พร้อมกับน้ำที่เรามาปรุงมาอย่าง
ดี
เป็นสูตรเฉพาะของทีม
วิโช
โช โก ปุยหุย
เหมือนการเปิดชื่อทีม
มองดูกันเลย5 4 3 2 1 เท ประมาณนั้นเข้าใจนะคะ
เทไหนก่อน
ทำให้มันเฮฮาสนุก
เทอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้
ครูครับครูบอกชื่อทีมใน กล้องไว้ด้วย
เอาเหรอ เอา
อัดวิดีโอไปด้วย
เอาถ่ายแล้วเหรอ
จะจับเวลาแล้วนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวนะ
เตรียม
เดิน
ไปอยู่มุมขอบ
เอาไม่เปิดเพลงเหรอ เปิดเพลงไหม
เปิดดูค่ะ
เปิด
เดี๋ยวเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เปิดในโทรศัพท์ก็ได้เหรอ ได้
สวัสดีค่ะ
ต้องเสียบไมค์เสียบอะไร ดังไหม
มันก็ดังเหมือนได้ยินในโทรศัพท์
พอประมาณ โอเค
ไม่ดังมากเท่าไหร่
ต้องรอ
เอาไม้จ่อไหม
คุณผู้ชมจะเห็นไหมเอ่ยว่าเราเขียนว่าอะไร
ไม่อ๋อได้ค่ะ
ในกระดาน
นี่ไม้ตรงนี้มี ไม้จ่อก็ได้
ดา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 
ไม่ฟังเสียงเพลงให้มันแบบมันจะได้อยู่ในแบบโสตประสาทเรา
ดา ดา เธอไปปิดก่อนดิค่อยเปิดใหม่
ไม่ต้องเราเอาตัดต่อได้ไม่เป็นไร
ต่อ
ยกออกมาเลย
สายตัดชับชับแล้วก็ต่อ
นั่นแหละ แล้วก็ออกมาได้เลย ไอติดละ
ตัดชับชับแล้วก็ต่อชุบชุบ ชับชับแล้วก็ต่อชุบชุบ
เลย เออดังใช้ได้
ได้ยังครู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้ทดสอบเฉย
เดี๋ยว กูกำลังทดสอบ
ก็มาผิดเพลง มาผิดเพลง
เริ่มนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชื่อเชียร์พรไดมอนด์ครับ
สวัสดีค่ะวริยามินาค่ะสวัสดีครับหิรัญพัฒน์ไอตินครับ
พวกเรา
มาจาก
มาจากโรงเรียน
ไม่ใช่ลืมบทได้นี่ลืมบทเอาไหม
เรียนเลย
ไดมอนด์
ครูบอกให้นับ1 2 3ในใจมีสติตั้งสติลูกตั้งสติ
เออ พวกเรามาจากโรงเรียนเราค่อยพูดพร้อมกัน
พอ ครับปุ๊บพวกเราต่อเลยจำว่าพอได้ยินครับจบคือพวกเราจากอุบล วิทยาคมครับ โอเคไม่
เหมือนเมื่อเช้าเหมือนเมื่อเช้าลืมแล้วได้เนี่ยตื่นเต้น
ลูกเอาใหม่
สวัสดีค่ะเชียร์พรไดมอนด์ครับ
สวัสดีค่ะวริยามินาค่ะสวัสดีครับวีรัญพัฒน์ไอตินครับ
พวกเรา
มาจากโรงเรียนอุบลวิทยาคม
อุบลวิทยาค ม
ทีม
ทีม
วิโช
วิชโช ก็
ก็
ปุยมุย
ปุยมุย
ไปถอยกลับเอาใหม่ อ่ะนะ
เอาเอง
ไม่เอาเพราะว่าจะไม่เอาของเขา
เส้นเข้าตามตัวเองค่ะโอเคนะโอเคอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
นี่นาลองพูดดิอ่ะต่อจากนี้นะ
ดู
นี่นาก่อนนี่นาก่อน
มินา
ให้เราไป
ทุกคนรู้ไหมคะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ตัวพวกเรา แล้ววันนี้เราจะมา จำอยู่ฉันเปลี่ยนแล้วอ่ะเขาจำได้แต่อันเก่าอ่ะ
กันโหเรามีสารเคมีอะไรบ้างหรือเรามีสารอะไรบ้างวันนี้เอามาโชว์
อันนี้จะให้อินพูดอันนี้จะให้อินพูด
ประมาณชวนคุยกันเราจะไม่ใช้คำว่าลาวาหรือภูเขาไฟหรืออะไรก็ตาม
เดี๋ยวมันจะ
วัน
แต่ให้เขาเดาให้เขาเดา
เดี๋ยวมันเปิด โปงไปด้วย
นี้เราจะมีสารเคมีมาโชว์
แล้วเรามีสารไม่เอาเคมีเรามีสารอะไรมาเล่นกันสนุกสนุก
เรามีสาร เรามีสิ่งพิเศษมาเล่นให้คุณผู้ชมดูให้มัน
มีสารอะไร
มาเล่นกันสนุกสนุก
สนุกสนุก
อ๋อ
เรามีคำพูดนั้น
มีนาก็จะบอกอ๋อ เวลาพูดเรามีสารอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกไม่ใช่เล่นกับผู้ชมนะคะ
เล่นตัวเฉยๆซื่อ
คุยกับใครคะคุยกับใครคะ
คุยกับ
นี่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 
คือกับเพื่อนเนี่ยในทีมเนี่ย
คำพูด วันนี้เรามีสารอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกมีนาแน่นอนค่ะเราเตรียมมาแล้วมีอะไรบ้างแต่ มันจะสนุกไม่ได้เลยถ้ามีเฉพาะพวกเรา
ฉันต้องแขกรับเชิญที่มาด้วย
ประมาณนั้นนะ
เสียงแล้วเสียง
ต้องรู้ว่ากำลังพูดกับใครเวลาพูดกับเพื่อนก็หันหน้ามองเพื่อน ก็เราก็จะหันหน้ามองแบบให้ความสนใจกันนึกออกไหม โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวเขาจะไปค้นผู้ที่เชิญ อันนี้เขามา
เก็บ และวันนี้เรามีสาร อะไรมาเล่นกันสนุกสนุก
ฮะมันเป็นคำประโยคคำถามเหรอ
ใช่เหรอ คำถาม
มันเป็นประโยคคำถามเลยเนี่ย
เรามีสารต่าง
เรามีสารอะไรมาเล่นกัน
เฮ้ยเรามีอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกก็ได้
เรามีสารต่างๆมาเล่น
เออเรามีอะไรมาเล่นกัน
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยทางนี้ก็หันไปถามเฮ้ย อ่ะ แล้ววันนี้เรามีอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกอย่างเงี้ยก็ได้
แล้วเรามีอะไรเล่นสนุกสนุกไหม
เข้าใจไหมคะ เออ มีแน่นอน มีนาบอก
มีแน่นอน
มีแน่นอนแต่
แต่
เล่นกันสามคนคงไม่สนุก
ไม่สนุกแน่ ได้เล่นกันสองคนคงไม่สนุกได้ค่ะคำนี้ก็ได้ให้เป็นคำพูดของเราเราจะได้จำได้ง่าย
ไม่ใช่มา อ่ะเดี๋ยวจำบทไม่ได้
ลองพูดไหม
โอเค
เพื่อนๆรู้ไหมว่าวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ตัวพวกเรา แล้ววันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกไหม มีแต่
ส่งใครคะ
เราเล่นกันสามคนคงไม่สนุก
อนุพร ได้สั่งอ่ะคุณครูอะไรคะ อ๋อวิจิตราเหรอน่าจะจำ
แต่มันจะสนุกได้ไงล่ะ ถ้ามันไม่มีคนมาร่วมเล่นด้วย
นั่นสิ
อ๋อมีนากำลังงงอะไร
ค่ะ
ขอแขกรับเชิญหนึ่งคนหน่อยครับ
กล้าซะ
ขอผู้กล้าหนึ่งคนมาแล้วค่ะผู้กล้า
ขอผู้กล้าหนึ่ง
เย้
เย้ผู้กล้ามาแล้วค่ะมีอะไรให้เล่นคะวันนี้
ผู้การหนึ่งครับ
และถามชื่อผู้กล้า
ค่ะผู้กล้ามาแล้วผู้กล้าก็เขินๆนะขึ้นมาใหม่เขินค่ะผู้กล้า
เพื่อนๆมาทราบชื่อผู้กล้ากันนะคะ ผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ลิตเติ้ลค่ะ อ๋อขอบคุณคุณลิตเติ้ลเชิญทางนี้เลยครับ
เออสองคนนั้นต้องเป็น
สองคนต้องรับ
คนพูดเสริม
อ๋อ
ต่อ
สิ
ขอบคุณคุณลิตเติ้ล
เรารู้ชื่อเขาแล้วไงเราซ้ำอีกทีหนึ่งเขาจะรู้สึกดีใจที่เราใส่ใจเขาอ่ะ
โอเค
เอามัน
นี่ก็นี่มารู้จักชื่อผู้กล้ากันนะคะ
แล้วชู
มารู้จักชื่อผู้กล้ากันนะคะ ผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ลิตเติ้ลค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ เชิญทางนี้เลย
ขอ
ไม่ต้อง ขอบคุณคุณลิตเติ้ลเชิญทางนี้ขอบคุณแต่ไม่ต้องไหว้ ขอบคุณคุณลิตเติ้ลเชิญตรงนี้เลยครับ
อันนี้กลายเป็นคนที่คุณพูดก่อน
ได้อย่างนั้นก็ได้ค่ะอ๋อโอเคนะคะคราวนี้เราก็ขยับมาโอเคจ้ะยังไงต่อคะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำวิเศษลงไปนะคะ
เนี่ย เสียงเราพยายามตลอดอย่าทำให้เนี่ยนะ
เราจะใส่น้ำวิเศษสีเหลืองอันนี้ลงไปนะคะ
ใส่น้ำวิเศษก่อนเหรอ
ค่ะ
ใส่น้ำวิเศษก่อนหรือปะ
ใส่ ใส่อะไรก่อน
ต้องใส่ผงก่อนไม่ใช่เหรอน้ำนี่สุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นะมันสุดท้าย
อ๋อคุณเปลี่ยนแล้วคุณ
โอ้ยลูก
ระวังระวังระวัง
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ โอเคนะคะใจเย็นนิดนึงค่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยว
ไอตินพูด
เรามี เราเตรียมอะไรมาพูด
เชิญมา
เราเตรียมของเล่นสนุกสนุกอันดับแรก
แล้ววันนี้เราเตรียมของเล่นสนุกสนุกอันดับแรกใส่ผงสีขาวๆลงไปครับ
เดี๋ยว ผู้กล้ายังไม่รู้เลยผู้กล้าต้องทำอะไร
ใส่ผงสีขาวลงก่อนนะครับเชิญผู้กล้าหยิบ
อันดับแรก ผู้กล้า เชิญผู้กล้าหยิบ
แล้วก็ใส่นะครับใส่
เดี๋ยวนะ ใครเป็นคนจะใส่ ใครเป็นคนผม
ผมใส่ผง
ถ้าผมใส่ผงผมจะต้องอยู่ตรงไหน
จะต้องอยู่ตรงนี้
ต้องข้างกันไม่ใช่ว่าไปความหน้าเขาอย่างเงี้ย ถูกปะคนนี้ก็ ต้องรู้คิวตัวเองแสดงว่าสองคนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามีผงอันนี้แนะนำหน่อย อันนี้คือผง
เดี๋ยว เรามีผงสีขาว
ผงวิเศษ
วิเศษสีขาว
ผงวิเศษสีขาวเตรียมไว้ให้ครูก้า หนึ่งแก้ว หยิบให้ครูก้าไม่รู้แหละอันไหน ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญผู้กล้าใส่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราใส่พร้อมกันนะคะบอก
เดี๋ยวเชิญผู้กล้าใส่พร้อมกันนะคะ
ค่ะแก้วหนึ่งเนาะโอเคค่ะ หมดไหมคะหมดไหม
หมดเลยค่ะหมดเลย
หมดเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะหมดแล้วนะ ไงต่อคะ
เชิญเดี๋ยวเขียนนิดนึงนะคะ
โอเคเคลียร์นะคะให้หมดใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ให้มันเกลี้ยง
อันนี้เกลี้ยงค่ะเอาเกลี้ยงเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะแก้วเนาะ โอเคค่ะ พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยอย่าให้ผู้กล้าเป็นคนพูด
ต่อไป
โอเคค่ะ
ใส่ของเหลวสีใสๆลงไปในแก้วเลยค่ะ
ของเหลวเหรอคะ
เดี๋ยวของเหลวนี้
อันนี้นะ ไม่เป็นไรนะคะ
เชิญ
ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะปลอดภัยค่ะ
พี่กาชวนนั่งลองคุยนะเนี่ย
ผู้กล้าชวนคุยวันนี้ไม่ยอมชวนเลยมันจะกลายเป็นแบบถ้าผู้กล้าไม่พูดเนี่ยมันจะเป็นแบบเงียบไปเลยนะลูกนะเราต้องชวนคุยนะคะปลอดภัยนะคะใส่ไปเลยค่ะ
ถ้าผู้กล้าไม่พูดคือเงียบเลย
ของเหลวใสชนิดที่สองลงไปนะคะ
แล้วต่อไปก็ใส่ของเหลวชนิดที่สามที่เป็น
แล้ว
ใส่น้ำวิเศษ
แล้ววันนี้เรามีน้ำวิเศษเฉพาะทีม
วิโช
โช
โช
โก้ปุยมุย
โก้ ปุยมุย
โอ้น้ำวิเศษเหรอคะเนี่ย
ใช่นะคะ
ค่ะน้ำวิเศษทำยังไงต่อคะเปิดฝา
เชิญเปิดฝา แล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ
เทลงไปในแก้วพร้อมกันเลยนะคะ
พร้อมกันใช่ไหมคะ
อันหนึ่ง
เดี๋ยวนับที่สองคนก็ต้องนับบิวอารมณ์ค่ะบิวอารมณ์
นับนะครับ นับนะครับ 1 2 3
หนึ่งสอง โอ้โห
โอ้
ใส่ให้หมดเลย
ว้า
โอ้โห
วว้าวหน่อยว้าวหน่อย
ว้า
ว้า
ว
ว สวยมา
สวยมาก
ก
โอ้โห
สวยมากยังไงคะสวยปุยมุย
หนึ่ง
สวยปุยไหม
เกินปุยมุย
เกินอุ้ยแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
อธิบาย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะอะไรเกิดขึ้นแล้วสารแต่ละอย่างมันคืออะไรอธิบายหน่อยค่ะ
ระวังด้วยนะคะ ถือระวังระวังหน่อยนะคะ
เพื่อนๆ เห็นไหมละลาย
เพราะน้ำส้มสายชูไปทำปฏิกิริ
อันนี้เพราะว่า สิ่งนี้มันเกิดจากอะไรคะ
ยา
คุณครูต้องเอ้ยไม่ใช่ ผู้กล้าต้องถามไหมคะผู้กล้า
ไ
สวย
ผู้กล้าผู้กล้าผู้กล้า
เดี๋ยวเราเฉลยว่า
ถามก็ให้ต้องให้มีการถาม
มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นคะถามก็ได้เอ๊ะ
เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ถามนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มัน จะเป็นไปได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ไปหัดแจก
ถามใครคะใครจะเป็นคนอธิบาย
ก็
ไอดินอ๋อไอดินบอก อ๋อ
อ๋อ ก็เพราะว่าน้ำส้มสายชู
เดี๋ยวเพราะว่า นะเอาเพราะว่าอะไรก่อน
ผง
เพราะว่าสารที่เรานำมาใช้ในวันนี้อันแรกที่เราเติมลงไปมันคือ
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานั่นเองส่วนสารที่สองที่เราใส่ลงไปนั่นคือ น้ำยาล้างจาน
ล้างจาน ว่าใส่
ไม่บอกว่า
ยี่ห้อด้วยบอก
น้ำยาล้างจานและ น้
วิเศษ
ำวิเศษของเราคืออะไรคะ
มันมาบุบเลย
มันไม่บุบมาแหละเราต้องปรับ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูกับ สี
สี
ผสมอาหาร
สีส้ม
เมื่อเทลงไปมันทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรคะ
กริยา
ลืมไปหมดแล้วที่ทำจะให้ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ จริงต้องไปท่องมา
กริยา
กริงกริงกริงอ่ะอันนี้ต้องอธิบายต้องท่องได้นะคะแต่ทีเนี้ยวันจริงเราต้องรู้ว่าขวดเราเมื่อมันเป็นน้ำร้อนขวดมันจะบุบถูกไหม หลังจากอธิบายไปเสร็จไปท่องมานะอธิบายไปเสร็จอย่างเงี้ยปั๊บโผล่เมื่อมันเป็นเกิดปฏิกิริยานี้แล้วมันจึงให้อะไรคะเกิดลาวาเกิดขึ้นสุดยอดคราวนี้ก็ ฮะ
เกินปุยมุย ตกใจ คิดว่าขวดบุบ
หักสิคะหักมุม แต่
ขวดทำไม ผู้กล้าทำอะไรกับขวด
เปล่า
ทำไมขวดมันบุบผู้กล้าบีบใช่ไหม
บีบหรือเปล่า ไม่ได้บีบ ยังไงคะ อ๋อเลยต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะ
อ๋อไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรา
ตะกี้เราแอบใส่
น้ำร้อน
น้ำร้อน
เข้าไปในขวดของผู้กล้า
คนนี้
ทำให้
ก็ครูก็มีผิดได้เหมือนกัน
ขวด
เมื่อเทน้ำร้อนออก
น้ำร้อนออกขวดเลยบุ
แรงดันอากาศจากการที่
กิน
จากการที่เทน้ำออก
อากาศมันลอยออกใช่ไหมคะแล้วแรงดันภายนอกมัน
ทำให้แรงอากาศมัน
มากขึ้นมันก็บีบเข้าไปนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ
โดยที่เข้า
การทดลอง
เขาท่องอันนี้ได้อยู่
สนุกสนุกวันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีผู้กล้าของเราขอเสียงปรบมือให้ผู้กล้าของเราด้วยค่ะ
ผู้กล้าพูดคนเดียว
เรียนเชิญผู้กล้าไปพักผ่อน
เชิญผู้กล้าไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อันนี้บทถึงตรงนี้คือประมาณนี้เพราะสิ่งที่เราจะต้องปรับคืออะไรคะ
ขวดแล้วก็น้ำร้อน
ระยะเวลาตะกี้เราคุยกันยาวมากเกินไปด้วยหรือเปล่านะคะที่ทำให้อันนี้แล้วก็อันที่สองก็คือเราปิดอันนี้เร็วไปไหม
ปิดอันนี้ช้าไป
ช้าหรือเร็วที่จะทำให้อากาศข้างนอกมันออกแล้วข้างใน
ช้า
นะ
มันออกแล้วข้างนอกมัน ดันเข้าไปได้
น่าจะช้าไป
ข้อที่สองก็คือ เรื่องของขวด
เรามาดูก่อน
ใช่ไหมคะ
ไม่บุบ
อ่ะลองปรับตรงนี้ดู
บัว
ลองปรับตรงนี้ดิ
ทำไมมันไม่บุบ
ลองคิดคำถามก่อน
ลืมหมดเลยลืมบทพูดหมดเลย
ผมจำบทพูดตัวนี้แล้วผมจดไว้อย่างนี้แล้วไอตินน่ะจดไว้ แค่เฉพาะนั้น
เวลาเราพูดจริงๆเราต้องพูดการนำไปใช้ด้วย ตัวอย่างในประจำวันเช่นอะไร เกิดลมอะไรอุปกา
การเกิดลมอากาศ
ไปอ่านดูในใบในกลุ่มเราก็เหมือนกันเราเอารับผิดชอบเรื่องอะไร
ขวด
ผมไม่ได้ฟังไฟ
ได้หมดแล้วเหลือแค่แก๊ส
ลาวา
ลาวาเธออธิบายได้
แล้วเราเงียบมากเลยเนาะตอนผู้กล้าขึ้นมาเราไม่พูดเลยมีแต่ครูพูดคนเดียว
กูพอผมจะพูด
มินานี่ช็อตเลย
ช็อต
เงียบแบบยิ้มอย่างเดียวไม่พูดเลยเลย
บทพูด ของมินา
มินาพูดมินาจะยืนปิดตัว
ยืนยิ้มสวยๆเงียบเกินไม่ได้
โอ้ยเธอต้องจดบทไว้แล้วเธอต้องหันหลังมาสักแป๊บนึงแล้วก็แบบ
อุ้ย ครูเอง
แล้วเธอจะใส่เข้าไปทำไม
ก็อยากใส่ เอาอีกอันหนึ่งไหม นี่เห็นไหม
เขาเขียนอะไร
อันนี้การทดลองแรก
ใช่ค่ะ
นี่คือผ้าที่เปื้อน
หนึ่ง สองยังไม่เปิด
ลอง
ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ต้อง
อันนี้ล้าง
เอาแม่ไม่ได้
การทดลองต่อไปไฟติดไฟดับนะจ๊ะ
ครู ใส่อะไรบ้างไฟติด
ไฟติดติดดับดับใช่ไหมจะทำให้ เทียน ดับ เพราะว่าเป็นเบกกิ้งโซดา ผสมกับ
ครูขนาดมันดำเลย
น้ำส้มเราลองจุดก่อนเราลองจุดก่อน
ครูทำไมทูบมันเอียงอ่ะ
จุดธูปให้ติดก่อน
ทำไมเทียนมันเอียง
เอาหลายๆดอกเลยเอาดอกเดียวไม่เห็น
กำมาหมดเลย เป็นกรรมวิธีครู
เอาสักสามอันก็ได้ไหมนี่เอาสามอันนี้ก็ได้มันขนาดใกล้ๆเคียงกัน
เว้ยไกลมาก
ใกล้เคียงกันตรงไหนวะ อยู่ไกลๆเรียกว่ามันใกล้เอาสองดอกก่อนก็ได้เอาจุด
กิน หมูคุกคีกับทูบ
ซักลงเลย
สักลง
สักหัวลงเลย
คุณผู้ชมนะครูบางมากเลยมือบาง คุณผู้ชมนี่คือธูปที่คุ้นเคยเพราะตอนก่อนที่มาทำ YouTube ก็ได้อยู่กับยายแล้วยายก็เป็นคนที่ชอบไหว้พระ
ให้มันติดอย่างนี้นะทีนี้เราจะมาดับเทียนโดยเราเติมเบกกิ้งโซดา
ฮะเทียน
โอ้ดับธูปโดยเติมเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู มันจะทำปฏิกิริยากัน ลองเอาธูปจุดดิโอ้เอาธูปหย่อนลงไป
หย่อน
ติดไหม
ได้
ดับพอแล้วอย่าให้มันโดนนะทีนี้เป็นปฏิกิริยาทำให้เกิดแก๊สออกซิเจนโดยเป็น
น้ำมันยันเนาะ
เอาธูปจุดธูปหย่อนลงไปติดไหมติดไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ดูซูมลงรอแป๊บนึงต่ำลงไปอีกต่ำลงไปอีกอย่าให้โดนน้ำก็พอมันไม่ติดว่า
ไฟ ต้องใส่น้ำตาเทียน
หรือว่ามัน
มันต้องใส่ธูปเปล่าครู
ครูว่ามันน่าจะ
ครูไม่ได้ตวง
แคบไปโอ้ปากมันกว้างไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปากมันกว้างไปหรือเปล่า
โอ้ยเหม็น
ฉันชอบกลิ่นธูป
โอ้ย
ตัวนี้ทำได้อยู่เนาะทำให้มันดับนี่มันดับแต่ติดไหมมันยังไม่ติด
หืม
นะนี่
ทำไมมันดับอ่ะครู
ทำไมไม่ติดอ่ะ
ไฟมันประกอบด้วย3อย่างไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็อะไร
อะไร
ไฟมันประกอบด้วย3อย่างฉันจำได้ ทำไมครูให้เราใช้เทียนดีวะ ขออนุญาตนะ ลืม ทูบเอียง ทูบเอียงจริงแหละ
เทียน
เทียนก็ได้ โอ้เอาจุดเอาจะให้เทียนตั้งแล้ว พัดลมลมพัดบอกปิดประตูดิ
ลม พัดตึง
เอ้ย
นึกถึงเมื่อวานนะคะครูไปส่ง
เนี่ยมันดับจริง
ดับจริงแต่มันยังไม่ติดต้องทำให้มันติดให้ได้
ทำไมมันไม่ติดให้เราอ่ะ
ใจเย็น
เขาขโมยขนมกินนะ
ให้ไฟมันเบิร์นนี่มันต้องเป็นไฟที่ เยอะแบบนี้ ทีนี้เราจะลองดับนะคะ ดูนะ
ค่ะ
ครับ
ไอติน
ไหน
ใส่เทพร้อมกันนะ
รอไดมอนด์แป๊บนึง
เทพร้อมกัน
เอาไว้ด้วยกันทำไมไดมอนด์ต้องถือสองมือ
อย่าเอาหน้าใกล้นะคะ
แน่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 มันอุบัติเหตุเกิดง่ายนะถ้าสลัดแบบนั้นเดี๋ยวไปเจอ
ไป
อย่า
รุ่น
อย่าพึ่ง
เพิ่ง
พี่
อย่าพึ่งยังไม่ผสม
เอ้ย
3
ลองดู
2 1
ลองนะคะ
เอาอย่าเพิ่งลูกรอจังหวะ
อุ้ย นี่
ทำไมฟู
ไป ลองดูเขี่ยลงไป
เรามาใส่ตัวนี้
ติดไฟไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ใส่ระวังมือระวังมือมันจะลุก
อุ้ย
เห็นไหม เห็นไหมเข้าใจไหม
หัวใจวายนะครู
เข้าใจไหมตะกี้เนี่ยจังหวะแม่อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวครูจะมีไอ้ อะไรนะ
เสื้อกาวแว่นตาแว่นแก๊ส
ไม่ใช่ กระบะทรายไม่ให้ดับไฟ
จิ้ม
เข้าใจไหมคะจิ้มลงไปมันก็จะดับ เพราะถ้าเราสลัดปุ๊บเนี่ยคนนั่งอยู่แถวนี้เกิดไปโดนเขาไหม้ทำไง
เขาก็จะเต้นระบำ
แล้ววันนั้นไม่มีอ่างด้วยนะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวจะมีกระบะทรายเราก็จะได้น้ำตาเทียนอยู่ตรงนั้นอ่ะโอเค
ต่อไปก็ให้ผู้โชคดีอธิษฐานนะคะ
อธิษฐานจากอะไรล่ะคะ
อธิษฐานอะไรก็ได้
นี่อธิษฐาน
ไม่ใช่อธิษฐานจากตรงนี้ เรามีกระดาษเสียงทาย
เวลาเสียงท้าย
วันนี้เรามีกระดาษเสียงทายตัวนี้อย่าเอาไปสิคะมือต้องอย่างนั้น
เขียนยันนี่เขียนยัน
มือต้องเงียบ
ยัน
เรามีกระดาษเสียงทาย
ยัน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 เอาอีกอันหนึ่ง
ใช้เทียนหนึ่งเล่มในการเขียนนะคะ
เอา
แว่นตาครูจะหลุด นะคะ วันนี้เรามีกระดาษเสียงทาย
วันนี้เรามีกระดาษ
ที่จะให้ผู้โชคดีของเราได้เสี่ยงทายอธิษฐานหนึ่งข้อนะคะ แต่ก่อนที่จะอธิษฐานเราจะเขียนยันมหาอุดให้กับ อันนี้ดนตรีมาแล้ว มอบให้ โอเคอธิษฐานเลยครับอธิษฐาน โอเคอธิษฐานหนึ่งข้อขอเพียงหนึ่งข้อนะคะถ้าสิ่งที่ผู้ โชคดีของเราอธิษฐานเป็นจริงขอให้กระดาษนี้ไม่ไหม้
ไม่
แต่ถ้า
เลยหรือว่าอันไหนที่เพียว
มีไอคิวเพียว
ฉะนั้นจะใส่ไอที่เพียว
รู้ไหมเธออธิษฐาน
ทำไมมันใส่ไม่เข้า
แกรู้ไหมมันจะอธิษฐานอะไร
ขออนุญาตฉี่ขออนุญาตฉี่
ใหญ่ไป
เขาอธิษฐานว่าพ่อ ขอให้ผ่าน Science show ได้ด้วยดี จุ่มแอคทิวกับอันนั้นก่อนจะเริ่ม
ไอที่เพียว ไอที่เพียวก่อนให้มันแบบ
ตื่นเต้นเฮ้ย
จุ่มเข้าไปในน้ำมนต์พิเศษของเรา
ไม่แล้ว
เวลาถ้าช่วงเวลาเราจุ่มอย่างเงี้ยเราต้องพูดกันนะเราปล่อยเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะ
จุ่มลงไปเลยครับ
จุ่มลงไปเลยครับจุ่มลงไปเลยค่ะเนี่ยพูดเสริม
จุ่มลงไปพร้อมกัน ครูแต่มันมีสองแผ่น เราก็ต้องเอาคำถามสองอันหลังจากนั้นเราก็เอาไฟครับ
อย่างนี้เราครู
ลง
เปล่า
เบาเบาเบาเป็นยังไงไม่ไหมคะไม่ไหมคะ
ว้า ว
ไม่ไหม
ไม่ค่ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าอะไรไม่
มันไม่เป็นจริงเกินปุยมุย
ไม่เป็นจริง ต่อไป
ไปนอนทำไม
ก็ไอดินค่ะขอให้
อย่าสลัดสิเอาวางลงเลย
หรือขอให้เราชนะไหม
ต่อไปอันที่สองถ้าไม่เป็นจริงแล้วเราจะทำยังไงต่อ
ครั้งเนี้ยต้องชนะให้ได้
ครั้งนี้ต้องเป็นจริงให้ได้
พนมมือพนมมือพนมมือ
โอเค
ขอหน่อยค่ะอธิษฐานขอหน่อย
วางเลย อืม
อ่ะ
ครั้งนี้ต้องเป็นจริงให้ได้
อืม
ใส่ยันมหาอุดเข้าไป
ใส่ยันอันใหม่ โอ้ย
เสร็จแล้วดูสิครั้งนี้พระจะคุ้มครองเขาหรือเปล่า เดินออกจากฉี่หอยมา
แล้วก็พูดด้วยกันสิมายืนด้วยกัน
จุ่มเลยจุ่มเลย
จุ่มเลยติมก็จุ่มเลยจุ่มเลยค่ะจุ่มเลยครับ
จุ่มเล ย จับตาดูให้ดีนะคะ
ค่ะ
หลังจากจุ่มเสร็จก็เอาไปใส่ไฟเหมือนเดิมนะครับ
เป็นยังไงคะทีนี้รอบนี้
ดูสิครั้งนี้มันจะเป็นจริงแบบที่
เพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะครับ
ครับ
1 2 3 จะไหมไหม
สองสาม
ว้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว้า วไม่
ไม่
ว้าวไม่
เกินปุยมุย
ต้องอธิษฐานอธิษฐานเป็นจริงก่อน
แสดงว่าอะไร
อธิษฐานเป็นจริง
เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานเป็นจริง
ไม่ต้องเพราะฉะนั้น
แปลว่าอธิษฐานเป็นจริง
บอกว่าต้องพูดว่ายังไงคะ ให้กระชับลูก ว้าวไม่
มันเป็นจริง
คำอธิษฐานเป็น
วีวีวีโอ้โห1 ชั่วโมง
บ่าย 3 โมง ตอนนี้1 ชั่วโมงครึ่งที่เราเตรียมมา
ดีทุกคน
นี่คือสิ่งที่เราได้ก็คือสิ่งที่คุณผู้ชมเห็น
แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือได้ ต่อบทครบเนาะ
เร็วๆวันนี้
ถือว่าต่อบทครบซ้อมให้เนียน
เอ้ย
แล้วให้ยาวต่อกันไปเลย
น่าจะเห็นอยู่
เพราะฉะนั้นการเซตเอาไว้ดูตัวเองเวลาแสดง
ได้เวลาที่คนตัดต้องเหนื่อย เพราะฉะนั้นก็ ใส่อยู่นะ บุย
ที่ห้อง
บ๊ายบาย
90เลย
ทำอะไรมา
แต่